ตั้งค่า Google Form ปิดรับคำตอบอัตโนมัติ ตอนนี้ Google Form นะครับ ปล่อย 2 ฟีเจอร์นะครับในการปิดฟอร์มอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆก็คือเข้ามาที่ Google Form ที่ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วกดไปที่คำว่าเผยแพร่แล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเจอคำว่าตั้งค่าวันที่ปิดหรือขีดจำกัดของคำตอบนะครับ คลิกก็จะเจอนะครับเมนูการหยุดรับคำตอบขึ้นมา 2 ตัวนะครับ อันแรกนะครับในใช้วันที่ในการหยุดรับคำตอบนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเราต้องการหยุดในวันที่ 5 นะครับ เวลา 23:59 นาทีนะครับ เราก็กดตกลงไปนะครับ ฟอร์มนี้ก็จะถูกปิดตอนที่ 11:59 นาทีนะครับ ก่อนเที่ยงคืน 1 นาทีนะครับ เราก็กดบันทึกไปนะครับ หลังจากที่บันทึกไปแล้วเนี่ย คนที่มาตอบหลังจาก 11:59 นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้ตอบจะเห็นข้อความนี้นะครับ this form is no longer accept นะครับถ้าเกิดเราต้องการบันทึกเราก็บันทึกไปนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็กดไปที่ที่เดิมเนาะ แล้วเราก็เลือกคำว่าจัดการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนมาที่หลังจากได้รับคำตอบจำนวนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการรับคำตอบนะครับ เพียงแค่ 10 คำตอบนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่รับคำตอบ 10 คำตอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ที่เข้ามาตอบหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเห็น this form is no longer acceptance response นะครับ เราก็กดบันทึกไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฟอร์มของท่านนะครับ ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการกำหนดเวลานะครับ หรือต้องการที่จะกำหนดจำนวนนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ